ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุแยงก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงให้เราอย่า
กลับมาแล้ว กลับมาอีกครั้ง กิจกรรมลูกเสือชาวบ้าน จังหวัดสงขลา จัดงานคืนสู่เหย้า ลูกเสือชาวบ้านอำเภอเมืองสงขลา ในวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 ณ วัดหัวป้อมนอก ขอเชิญชวนลูกเสือชาวบ้านทุกอำเภอและต่างจังหวัดเข้าร่วมกิจกรรมได้
ทำความเคารพ
ขออนุญาตมือลงเสวนาครับ
ด้วยเกียรติของข้า
ด้วยเกียรติของข้า
ข้าสัญญาว่า
ข้าสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
พระพุทธเจ้า
เอามโนและศีลการ นอพระภูมิบาลบุญญาเท บรมจักริน พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง เย็นศิลาพระบริบาล คุณพระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ขอประทานพระประสงค์ใด จงเสด็จดังความพระหฤทัย สุดจะถวายใจ ชัยโย
ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแยงก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงให้เราอย่าพลานยาก ร่วมชาติร่วมจิตเป็นข้อใหญ่ ไทยอย่ามุ่งร้ายทำลายไทย จงพร้อมใจพร้อมกำลังระวังเมือง ให้นานาภาษาเขานิยม ชมเกียรติยศ ฟูเฟือง ช่วยกันบำรุงความรุ่งเรือง ให้ชื่อไทยกระเดื่องทั่วโลกา ช่วยกันเต็มใจใฝ่ผดุง บำรุงรักชาติศาสนา ให้อยู่จนสิ้นดินฟ้า วัฒนาเถิดไทยชัยโย ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแยงก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงให้เราอย่าพลานยาก ร่วมชาติร่วมจิตเป็นข้อใหญ่ ไทยอย่ามุ่งร้ายทำลายไทย จงพร้อมใจพร้อมกำลังระวังเมือง ให้นานาภาษาเขานิยม ชมเกียรติยศ ฟูเฟือง ช่วยกันบำรุงความรุ่งเรือง ให้ชื่อไทยกระเดื่องทั่วโลกา ช่วยกันเต็มใจใฝ่ผดุง บำรุงรักชาติศาสนา ให้อยู่จนสิ้นดินฟ้า วัฒนาเถิดไทยชัยโย
คุณแม่ปานีพิทักษ์ อาจารย์บัญจิตเลขากุล คุณแม่ประยมสร้อยส